ยาบำรุงรากฟันบ่เนี่ย เจ็บแข้วอยู่กับลูกชายซื้อมาให้ เป็นยาบำรุงรากฟันบ่วะ พี่น้อง ผู้ใดว่าภาคอีสานแล้ง มาเบิ่งจ้ะ มาเบิ่ง เนี่ย มันแล้งบ่ ภาคใต้ ภาคเหนือ แพ้ แพ้ภาคอีสาน มะผาลัมก็มีบ้านเราอะ อินผา อินผาลัมบ่ หรืออีหยังล่ะ เว้าบ่ถืก อย่าหัวขวัญเด้อ อินผาลัม ภาคอีสานแท้ๆ ผู้ใดว่าแล้ง มีหมดซุหมาก หมากเงาะก็มี ทุเรียนก็มี อุดมสมบูรณ์เด้อ ภาคอีสานน่ะ บ่แล้งแล้วก็บ่ท่วม ท่วมก็โยก นี่จ้ะ ยายไปมักกิน ลูกชายก็มักซื้อมาให้ ซื้อมาแล้วก็เจ็บแข้วอยู่ก็ต้องกิน <laughs> มันก็บ่แพ้แข้วนะ เป็นยาอีกต่างหาก เพราะว่ามันมีรสฝาด มีวิตามินซี อินทวาผา อินทวาลัม อินทวาลัม เว้าบ่เป็น เว้าบ่เป็น เว้าชื่อบ่เป็นก็กินเป็น พี่น้องเอ้ย บ่มีหยังที่ยายไปกินบ่เป็น กินเป็นหมดทุกอัน ลูกชายก็ซื้อมาให้หมดทุกอัน ครึ่งโลว่าซั่น ขนาดครึ่งกิโลแล้วเนี่ย เป็นราคาส่ำใด ครึ่งโล 90 บาท ถืกกิโลละ 200 พุ้นตั๊วเนี่ย ก็มาโพดค่ะ มา มาเพื่อนๆ กินปลาผาลัมนำกัน จ้า